ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคทวีปมัชฉิมตอนที่ 48 กลางพงไพรรกขึม เงาคนสายหนึ่งเผยดวงตาทั้งสองภายใต้การอำพรางของเมฆไม้ครึ้มหนา จับจ้องท้องฟ้าเขม็งกลิ่นอายถูกเก็บงำมิดชิด ท่ามกลางการเคลือบคลุมของพลังจิตวิญญาณน่าเกรงขาม ถึงแม้ว่าตอนนี้เสี่ยวเหยียนจะสามารถรอดพ้นจากการตรวจจับของเฟยเทียนมาได้ แต่เสี่ยวเหยียนเข้าใจดีว่าตาแก่นี่มีความเร็วที่น่ากลัวขนาดไหน ในช่วงนั้นเสี่ยวเหยียนจึงมุดลงป่าเพื่อทำการหลบซ้ายหลบขวา และใช้พลังจิตวิญญาณของเซียวยุทธเทียนหัวกลบเกลื่อนร่องรอยการเดินทางของเขา เพื่อไม่ถูกตามจับได้ ช่วง10 กว่านาทีที่เสี่ยวเหยียนซ่อนตัว เขาแน่วนิ่งไม่กระดิกเหมือนกับรูปปั้น ตลอดทั้งร่างถูกบดบังด้วยกิ่งไม้มากมาย บวกกับเก็บงำกลิ่นอายเอาไว้อย่างมิดชิด ต่อให้เฟยเทียนเก่งกาจขนาดไหน ก็ไม่สามารถตรวจจับเขาได้ หลังจากเสี่ยวเหยียนรอคอยเงียบๆอยู่หลายนาทีหัวอากาศไกลริบพันสั่นสะเทือน พร้อมกับร่างของเฟยเทียนปรากฏออกมา หลังจากเขาไม่สามารถตรวจจับเสี่ยวเหยียนได้ เขาก็ทำการตวัดมือคาหนึ่งทำลายต้นไม้แถวนั้นในรัศมี100 เมตร พังราบเป็นหน้ากอง หลังจากบันดาลโทสะแล้ว เขาก็ทำการเปลี่ยนทิศทางไปยังทิศทางอื่นเพื่อไล่ตามเสี่ยวเหยียนต่อ ตั้งแต่เฟยเทียนปรากฏกายจนหายไปแล้วเสี่ยวเหยียนไม่ได้ขยับตัวแม้แต่นิดเดียว เพราะเสี่ยวเหยียนรู้ว่าความน่ากลัวของระดับบรรพบุรุษ8ดาวนั้นเป็นอย่างไร เพียงมีการเคลื่อนไหวเล็กน้อย เขาจะสามารถตรวจสัมผัสได้โดยทันที บวกกับความเร็วของตาแก่นี่ที่น่ากลัวอย่างมาก โอกาสหนีเอาตัวรอดแทบจะเป็นศูนย์โดยทันที หลังจากที่เฟยเทียนไปแล้วเสี่ยวเหยียนเองก็ยังคงไม่ขยับตัวออกมาจากบริเวณที่ซ่อนตัวอยู่ เป็นเวลากว่า2 ชั่วโมง เสี่ยวเหยียนค่อยเริ่มลุกขึ้นมา หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนทำการแลซ้ายแลขวา พอไม่เห็นอะไรผิดปกติ เขาก็ทำการมุดเข้าในป่าลึกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อทำการเดินทางต่อ หลังจากลัดเลาะกลางป่าอยู่นาน เสี่ยวเหยียนก็พยายามหลบเลี่ยงเหล่าบรรดาสัตว์อสูรเหล่านั้น เพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกต โดยที่การหลบเลี่ยงของเขาจะไม่ทำให้สัตว์อสูรเหล่านั้นเกิดความตื่นกลัว หรือไม่งั้นก็ส่งเสียงคำรามออกมา แต่ถ้าหลบเลี่ยงไม่ได้ เสี่ยวเหยียนก็จะทำการสังหารมันก่อน ที่จะทำการส่งเสียงคำรามออกมาได้ หลังจากเดินทางมาอย่างยาวนาน ในสุดเสี่ยวเหยียนก็เจอกับยอดเขาแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็พุ่งสู่ยอดเขานั้น เขาพบว่ามีสถานที่ปลอดภัยแห่งหนึ่ง อยู่ตรงไรเขานั้นพอดี เสี่ยวเหยียนทำการนั่งสมาธิเพื่อฟื้นฟูพละกำลัง การไล่ล่าในวันนี้ช่างหวาดเสียวและอันตรายจริงๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในวันนี้ ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่อันตรายที่สุด ตั้งแต่เสี่ยวเหยียนมายังทวีปมัชฉิมแห่งนี้ แต่เสี่ยวเหยียนเองก็ยังคงตัดสินใจเด็ดขาดในการโยนม้วนคัมภีร์ทั้ง4นั้นทิ้งไป ถ้าเขาไม่ทำแบบนี้ โอกาสที่จะหนีรอดจากการไล่ล่าของเฟยเทียนนั้นก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ประจันหน้ากับระดับบรรพบุรุษ8ดาวการที่จะต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามได้นั้นจำเป็นต้องสำแดงบัวเพลิงบรรลัยกันออกมาแต่การหลอมสร้างบัวเพลิงบรรลัยกันนั้นจะต้องใช้พลังงานมหาศาลและเมื่อหลอมสร้างสำเร็จก็จะทำให้ร่างกายตกสู่สภาวะอ่อนแรงเป็นอย่างมากและด้วยเหตุนี้หากไม่ถึงขั้นเข้าตาจนเสี่ยวเหยียนจะไม่นำออกมาใช้อย่างเด็ดขาดและอีกประการหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ การหลอมสร้างบัวเพลิงบรรลัยกันนั้นจะต้องใช้เพลิงจำแรงตอนนี้เพลิงจำแรงเหลือเพียงแค่ใช้ได้อีกครั้งเดียวเท่านั้นและเคล็ดเนรมิตอัคคีที่เสี่ยวเหยียนได้มาเขาก็ยังคงหาวิธีการฝึกไม่เจอดังนั้นจึงบอกว่าสามารถใช้บัวเพลิงบรรลัยกันได้อีกเพียงครั้งเดียวเท่านั้นและไพ่ตายนี้เองก็นับว่าสำคัญต่อเสี่ยวเหยียนอย่างมาก เห็นทีต้องหาโอกาสฝึกเคล็ดเนรมิตอัคคีแล้วสิหลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็เริ่มหลับตาทำการนับวิเคราะห์ 3,000 อสนีบาตนิมิตกายที่เพิ่งได้มาพอได้ข้อมูลจากจิตวิญญาณของเฟยเทียนจึงสามารถรู้วิธีการฝึกของ 3,000 อสนีบาตนิมิตกายได้ทั้งหมดในความมืดเสี่ยวเหยียนนั่งขัดสมาธิอย่างนั้นเป็นเวลาทั้งคืนในสุดเสี่ยวเหยียนก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความตกตะลึง 3,000 อสนีบาตนี้ช่างมหัศจรรย์จริงๆแค่เงื่อนไขด้านจิตวิญญาณการฝึกเคล็ดวิชานี้ก็เรียกว่าโหดร้ายอย่างยิ่ง มีหน้าในหอวชิระวายุอุดรจึงมีคนที่สามารถฝึกมันได้อย่างน้อยมากๆเงื่อนไขหฤโหดทางด้านจิตวิญญาณนั้นคนธรรมดาแทบจะไม่สามารถฝึกได้นอกจากจะเป็นผู้ที่มีพลังแกร่งกล้าจริงๆและต่อให้มีพลังจิตวิญญาณบรรลุถึงเงื่อนไขได้แต่การจะผนึกสร้างร่างมายานั้นก็ไม่ใช่สามารถทำกันง่ายๆ ที่ผ่านมาเสี่ยวเหยียนเองก็ยังคงแปลกใจและสงสัยอย่างมากว่า 3,000 อสนีบาตเกี่ยวข้องอะไรกับ 3,000 อสนีบาตนิมิตกายกันแน่หลังจากทำการวิเคราะห์แล้วเสี่ยวเหยียนจึงเข้าใจว่าการจะสามารถสร้างร่างมายาได้นั้นจำเป็นจะต้องบรรลุ 3,000 อสนีบาตขั้นสูงสุดเสียก่อนจึงจะสามารถมีโอกาสในการผนึกสร้างร่างมายาได้สำเร็จนอกจากนี้การสร้างร่างมายาเองก็ยังถูกแบ่งออกเป็น3ระดับชั้นปฐมะมัธยะปรมะและ3ระดับชั้นนี้คือตัวแบ่งชี้พลังฝีมือของร่างมายาในแต่ละร่างร่างมายาในชั้นของปฐมะจะมีพลังฝีมือ1 ใน 3ของร่างจริงส่วนชั้นมัธยะจะมีประมาณ2 ใน 3ส่วนส่วนชั้นปรมะจะเทียบได้กับร่างต้นเลยทีเดียวคิดว่า 3,000 อสนีบาตนิมิตกายของเฟยเทียนน่าจะอยู่ที่ชั้นมัธยะกะมังไม่อย่างนั้นต่อให้ข้ามีเพลิงหฤทัยดาวตกช่วยแกล่งก็ไม่มีทางโจมตีร่างมายาของเขาจนแหลกสลายได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ เซียวเหยียนพึมพำขึ้นมา แต่3,000อสนีบาตนิมิตกายก็วิเศษเลิศล้ำจริงๆทักษะยุทธที่อัศจรรย์พันลึกเช่นนี้ไม่ทราบเป็นอัจฉริยะท่านใดคิดค้นออกมาหลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับสำแดง 3,000 อสนีบาตหลังจากการพุ่งออกไปแล้วเสี่ยวเหยียนทิ้งเงาร่างมากมายเอาไว้เบื้องหลังตัวเองหลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็ หันกลับไปดูพวกเงาร่างเหล่านั้นกลับพบว่ามันไม่เหมือนกับวิธีการฝึกที่บอกเอาไว้ใน 3,000 อสนีบาตนิมิตกายเลยการผนึกสร้างร่างมายายากมากจริงด้วย หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็ท่องเคล็ดวิชา 3,000 อสนีบาตที่อยู่ในหัวตนเอง อาศัยใจบังคับร่างทิ้งวิญญาณเป็นเงาหลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็ท่องจำอีกนับสิบสิบรอบจนกระทั่งสามารถนะกระจ่างแจ้งได้หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนค่อยหลับตาและเริ่มก้าวย่างออกไปอย่างช้าๆทันทีที่ร่างเนี่ยโผล่ขึ้นอีกจุดหนึ่งก็ทิ้งเงาร่างเอาไว้เบื้องหลังทั้งหมด4ร่างด้วยกันในเงาร่างทั้ง4นั้นมี3ร่างที่สลายหายไปโดยทันทีอีกร่างหนึ่งดำรงอยู่จนถึง20นาทีหลังจากนั้นก็เริ่มสลายหายไปเสี่ยวเหยียนรู้สึกว่าร่างสุดท้ายนั้นมีพลังจิตวิญญาณเบาบางแผ่ออกมา ต้องทิ้งวิญญาณสายหนึ่งไว้ในนั้นขณะเงาซ้อนปรากฏขึ้นจึงจะสร้างร่างมายาได้แต่มันก็เร็วมากจะทิ้งวิญญาณไว้ในนั้นทันได้อย่างไรกันเสี่ยวเหยียนคิดอย่างไรก็คิดไม่ตกได้แต่ถอนหายใจการฝึก 3,000 อสนีบาตนี้ไม่ง่ายจริงๆแต่เสี่ยวเหยียนเชื่อในตัวเองเสมอว่าต่อให้ฝึกยากขนาดไหนแต่ตัวเขาย่อมสามารถฝึกสำเร็จได้แน่นอนรอเมื่อถึงวันที่เจอกับตาเฒ่าเฟยเทียนนั้นแล้วเขาทำการสำแดง 3,000 อสนีบาตนิมิตกายออกมาอยากจะรู้จริงๆว่าหน้าตาแก่นั้นจะโมโหเดือดดาลจนถึงกระอักเลือดออกมาหรือไม่หลังจากคิดได้แบบนี้เสี่ยวเหยียนก็รู้สึกนะหัวเราะและมีความสุขมากๆและความสุขนี้ก็คือเครื่องกระตุ้นที่ทำให้เขาทำการฝึกไปอีกเสี่ยวเหยียนรวบรวมสมาธิอีกทีสำแดง 3,000 อสนีบาตอีกครั้งหนึ่งถ้าครั้งหนึ่งไม่ได้ก็ทำ100 ครั้ง100 ครั้งไม่ได้ก็ทำ1,000 ครั้ง1,000 ครั้งไม่ได้ก็ทำ10,000 ครั้งทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะสามารถทำได้ถึงแม้การสำแดงทักษะท่าร่างแบบนี้จะสิ้นเปลืองปานยุทธอย่างมากแต่ถ้าทำสำเร็จได้มันก็คุ้มค่าหลังจากเสี่ยวเหยียนตั้งมั่นได้แบบนี้เสี่ยวเหยียนก็ยกเลิกการพักผ่อนทั้งหมดและทำการฝึกต่อไปกลางป่ารกแห่งนี้มีแสงอัศนีบาตวาบวาบเป็นระยะโชคดีที่บริเวณนี้ไร้ผู้คนไม่อย่างนั้นถ้ามีใครพบเห็นเข้าแล้วก็คงจะกระโดดนึกว่าผีแน่นอนเสี่ยวเหยียนทำการฝึกแบบนี้หนึ่งคืนเต็มๆหลังจากพระอาทิตย์ขึ้นแล้วทางด้านเสี่ยวเหยียนก็ถึงได้ยุติการฝึกลงไป ตอนนี้ใบหน้าของเขามีแต่เหงื่อเต็มไปหมด แต่ตรงปากกลับมีรอยยิ้มที่พึงพอใจเป็นอย่างมากกับการฝึกครั้งนี้ การฝึกหนึ่งคืนเต็มๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ทำให้เสี่ยวเหยียนสามารถทำการหลอมสร้างร่างมายาได้สำเร็จ แต่ก็ทำให้เสี่ยวเหยียนสามารถทำการควบคุม3,000อัศนีบาทได้ช่ำชองมากกว่าแต่ก่อนหลายเท่า สิ่งเดียวที่เป็นข้อเสียของมันคือการที่เสี่ยวเหยียนนั้นต้องใช้ปานยุทธเป็นจำนวนมหาศาลในการฝึก แต่โชคดีที่เสี่ยวเหยียนมีโอสถ แต่ก็ยังคงต้องหยุดพักเป็นระยะ เพราะไม่อย่างนั้นจะเป็นการฝืนร่างกายจนเกินไป ตอนนี้ยังห่างจากวันที่จะปรากฏบึงโลหิตเถียนซานราว1 เดือน ถ้าเดินเท้าตัดผ่านเทือกเขาสายนี้ น่าจะทันเวลาพอดี หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนทำการพักผ่อนเล็กน้อยและมองไปยังเทือกเขาแห่งนี้ พร้อมกับพึมพำขึ้นมา เทือกเขาแถวนี้ต้องบอกว่ามีสัตว์อสูรอยู่ชุกชุมมากๆ และพลังฝีมือของสัตว์อสูรเหล่านี้ก็แกร่งกล้ามากกว่าเทือกเขาสัตว์อสูรในจักรวรรดิเจียนหมาไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่า เสี่ยวเหยียนวางแผนว่าจะฝึกหนักภายในป่าแห่งนี้ เพื่อทำการหลอมสร้างร่างมายาให้สำเร็จและการฝึกกับเหล่าบรรดาสัตว์อสูรเหล่านี้ ก็ยังช่วยเพิ่มพลังฝีมือให้กับเขาได้อีกด้วย หลังจากตัดสินใจได้แบบนี้เสี่ยวเหยียนก็ยิ้มออกมา หลังจากนั้นเขาก็นึกถึงตอนที่เขาเข้าไปเก็บประสบการณ์ในเทือกเขาสัตว์อสูรตอนนั้นเขาเป็นเพียงแค่ระดับปรมาจารย์คนหนึ่ง ที่ยังเป็นเพียงเด็กหนุ่มน้อย ที่ยังไม่ประสีประสาอะไรมากนัก ตอนนี้เขากลับบรรลุถึงระดับจักรพรรดิ9ดาวเข้าให้แล้ว พอคิดดูแล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนฝันไปจริงๆ หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็กระโจนขึ้นสู่ยอดเขา และมองลงมายังภูเขามากมายที่อยู่เบื้องหน้าของเขาตอนนี้ พร้อมกับกูร้องออกมา ร่างกายของเขาทำการทะยานเข้าสู่ป่าลึกที่มีสัตว์อสูรนานาชนิดที่ร้ายกาจมากมาย ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะสดใสร่องรอยกลางหาว เป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นการฝึกหนักกลางป่ารอบใหม่ของเสี่ยวเหยียนแล้ว โอเคครับ เจอโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบครับ